และแล้วครับแผนการจัดหาวัคซีนลวงโลกนะครับซึ่งเป็น fake news ที่สร้างความสูญเสียให้กับชีวิตของประชาชนมากที่สุดในประวัติศาสตร์ ก็ได้เลิกเฉลยในช่วงต้นเดือนกรกฎาคมครับ
ท่านประธานครับ ท่านประธาน ขออนุญาตประท้วงครับ
มีผู้ประท้วงอีกแล้วครับ
เชิญครับงู
ครับ ผมนายคารมพลพันกลางสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อ ร้อยเอ็ด ขออนุญาตประท้วงท่านประธานนะตามข้อ 9 วงเล็บ 3 ผม ไม่ต้องขออภัยที่ขั้นเวลาท่านผู้อภิปราย ผมเห็นว่าท่านประธานนี่เพิกเฉย กับคำว่าวัคซีนลวงโลกกับลวงโลกบ่อย คำว่าลวงโลกได้ครับแต่วัคซีนลวงโลกนี่ผมเห็นว่าท่านประธานไม่เตือน เพราะฉะนั้นท่านประธานวัคซีนลวงโลกไม่มีถ้าจะบอกว่าด้อยค่าไม่ดี หรือไม่มีประสิทธิภาพรับได้ครับแต่วัคซีนลวงโลกถ้าท่านประธานไม่ควบคุมเนี่ย ท่านเพิกเฉยอันนี้ไม่เหมาะสมท่านพิจารณาท่านวิจัยด้วยครับ
ครับผมฟังอยู่นะครับท่านผู้อภิปราย ไม่ได้ระบุว่าชนิดไหนเป็นวัคซีนลวงโลกเพียงแต่ว่าการสัญญาการฉีดวัคซีนนั้นหมายถึงว่าเป็นวัคซีนที่นี่ไม่ตรงตามคำพูดนะครับเพราะนั้นพูดต่อได้ครับเชิญครับ
โอ้ท่านประธานเก่งนะครับฟังภาษางูรู้เรื่องด้วยนะฮะ เอาละครับ นะฮะผมชื่นชมท่านประธานนะ
ท่านประธานครับ
ครับ
คือผมมีมารยาทนะผมคารมพลปานกลางบัญชีรายชื่อละเอียด
ครับ
คือผมต้องเรียนนะครับว่าผมมีมารยาทแต่ผมเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในสภานี้ผมมีสิทธิประท้วงครับ คือกริยามารยาทเนี่ยหรือรูปแบบการอภิปรายก็อภิปรายไป แล้วผมประท้วงนี่ ท่านชี้ว่าเหมาะสมก็เหมาะสมแต่ผมเห็นว่าเรื่องนี้เมื่อท่านประธานชี้แล้วผมก็รับฟังแต่ไม่ต้องมาส่อเสียดผมหรอกครับ จะเก่งกาจจะลีลาก็ไปฮะ ผมไม่ได้กลัวท่านหรอกนะครับต้องบอกท่านอย่างนี้ก่อนครับ
ครับครับ ครับก็ตามข้อ9นะครับผมต้องควบคุมให้อยู่ในความสงบเรียบร้อยในที่ประชุม
ครับ
เพราะฉะนั้นอย่าส่อเสียดอย่าเสียดสีกันนะครับ
ท่านประธานครับ ครับครับต่อเลยครับ
เชิญต่อครับเชิญครับก็ยังอ
ท่านประธานวันนี้งูชุมจริงๆฮะ
ยู่ในประเด็นอยู่นะครับและคำพูดก็เป็นคำพูดที่อภิปรายไม่ไว้วางใจ
ท่านประธานครับ
ครับ
ผมนายคารมพลพรกลาง
โอ้โห เสียวไส้ฮะ
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อเลยผมขอเรียนท่านประธานนะครับ คือผู้อภิปรายก็เก่งแล้วก็ทำหน้าที่ในสภาตรวจสอบผมก็ฟัง
ท่านประธานคะ ท่านประธานคะ
ท่านประธานครับผมกำลังพูด
ไม่ได้ครับ ต้องทีละท่านครับทีละท่านเดี๋ยวจะอนุญาตท่านเดี๋ยวก่อนนะเอาท่านคารมก่อนท่านประท้วงอะไรครับ
ผมประท้วง สักครู่ผู้อภิปรายบอกว่างูชุมอันนี้เสียดสีครับ ผมนี่เป็นสสนะครับ จะบอกว่าผมงูเห่าคุณพูดมาเลย ผมเป็นสสที่มีจิตสำนึกต่อบ้านเมือง รักษาประโยชน์ประชาชน
ครับครับเข้าใจละอันนั้นเรื่องส่วนตัวแล้วครับไม่เป็นไรครับท่านนั่งลงครับ